มามาจ้ะพี่น้องจ๋า ตำซั่วกุ้งสะดุ้งผักกูดพ่อพี่น้องจ๋า ตำซั่วกุ้งสะดุ้งผักกูดสวีเดนพ่อพี่น้องแซ่บๆยั่วๆจ้ะ ผักแกมนี่จ้า กวางตุ้งถั่วพูชะอมหอมสตอผักกูดพ่อพี่น้องมาจ้ามาแซ่บกับสาวโคราช สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อพี่น้องวันนี้มาพบกับสาวโคราชสวีเดนสาวโคราชกินแซ่บตามเคยเด้อวันนี้สาวโคราชพาพ่อแม่ มากินนี่จ้ะหืม น้ำลายไหลจ้ะพูดรินรัว <laughs> ตำซั่วกุ้งสะดุ้ง ผักกูดสวีเดนพ่อพี่น้องจ้านี่ สาวโคราชไปได้ผักกูดสวีเดนมาพ่อพี่น้องนี่จ้า มาจ้าพี่น้องจ้าไม่รอนะพี่แหละขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะ ผักกูดสวีเดนกินครั้งแรกของสาวโคราชพ่อพี่น้อง เพิ่งไปได้มา ป๊าดพ่อพี่น้องจ๋า มาจ้ะแซ่บ อืม อืม ผักกูดสวีเดน อืม ถามใช่ไหม รสชาติเป็นยังไง คล้ายๆ ผักเอ่อ ผักปังอะ <laughs> รู้จักผักปังไหมพ่อพี่น้อง มันจะออกลื่นๆเวลากินไปแล้วอะ ข้างในของผักเนี่ย จะออกแบบลื่นๆ อืม อืม กุ้ง อืม แซ่บมาจ้ะ อืม อืม กินกับผักกูดกินได้ค่ะอืม อืม แซ่บ ผักกูด อืม อืมแก่ ถั่วพู มาจ้ะ อืม ผักกูด ผักกูดสวีเดน งามมากพ่อพี่น้องจ๋า อืม หวาน กวางตุ้ง อืม ผักกูดป่า ครั้งแรกที่สาวโคราชกินพ่อพี่น้อง อยู่สวีเดนมาสิบหกปี ผักกูดป่า อืม อร่อยมาก อืม อืม ฟิน อืม เผ็ดป่ะพี่น้อง <laughs> ตำพริกแห้ง เผ็ดหลาย อืม อืม กวางตุ้งอ่อนๆพี่น้องจ๋าอืม แซ่บหลาย อืม อืม กินได้นะฮะ ผักกูด อืมแซ่บมากพี่น้องจ๋าสำหรับที่นี่สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีไปไทยทุกท่านจ้า